สวัสดีครับอ่าวันนี้อยู่กับยานะครับ ช่วงบ่ายๆเจอกันนะครับอ่าวันนี้ก็เอาล้อแม็กนายามาให้นะครับอ่าวันนี้ก็มีโปรโมชั่นดีๆด้วยนะครับก็บอกกันว่าอันนี้เอาจริงๆเนี่ย คือเราลดราคาลงมาเองนะครับก็เจ๊หมวยเขาลดราคาลงมาให้จริงๆ Cosmis เนี่ยเขาหมดโปรไปนานแล้วนะครับแต่ว่าทางร้านเราเนี่ยก็เหลือโปรอยู่นะครับจากเดิมนะครับที่เราขายนะครับตัวนี้ขอบสิบห้านะครับขายอยู่หน้าร้านเนี่ย หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย พร้อมยางนะครับอันนี้คือขั้นต่ำสุดๆเลยนะครับแต่ว่าวันนี้ เรามาขายถูกๆนะครับบอกเลยไม่ถึง หมื่นห้าพัน อ่าไม่ถึงอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับเดี๋ยวมารู้จักล้อตัวนี้หน่อยตัวนี้เป็น NAYA Everest สอง Sport นะครับตัวพรีเมียมนะครับอ่ะพรีเมียมตรงไหนตรงที่สีมันเป็นเกรดพรีเมียมนะครับตัวนี้จะเป็นสีพิเศษที่ทำออกมาพิเศษนะครับอาจจะมีในบางช่วงบางเวลาบางตอนเท่านั้นบางทีอาจจะผลิตแค่สีธรรมดาออกมานะครับนานๆจะมีผลิตสีนี้ออกมาหรืออาจจะเป็นสีฟ้าสีอะไรต่างๆนานาครับของเขานะครับอันนี้หน้ากว้างเจ็ดนิ้ว อ่ะกว้างแค่นี้ ออฟเซ็ตอยู่ที่สามสิบนะครับอ่ะไม่ใช่เจ็ดครึ่งออฟสามห้าอันนี้เจ็ดนิ้วออฟสามสิบนะครับเพราะฉะนั้นสามารถใส่มิราจได้อ่านิสสันมาร์ชได้นะครับอันนี้ก็สามารถ ใส่ได้รถ อีโก้คาร์ทั่วไปด้วยนะครับอ่ะ ไม่ล้นนะอันนี้สี่รูร้อยนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนขับรถสี่รูนะครับรถเก๋งนะครับอยากได้ขอบสิบห้าขับนิ่มๆนะครับมาเอาโปรตัวนี้ไปหนึ่งเลยคือพี่ได้ล้อแท้ด้วยล้อแท้ตัวนี้พิเศษตรงที่ว่าน้ำหนักเบาอ่าตัวนี้ผลิตเป็นเวอร์ชั่นใหม่แล้วนะครับซึ่งตัวนี้นวัตกรรมใหม่หมดเลยตัวนี้เป็นล้อรีดขยายนะครับอาจจะผลิตออกมาในน้ำหนักที่อยู่ประมาณ ห้าจุดสาม กิโลกรัมอ่าถามว่าเบาแค่ไหนก็อ่ายกมือเดียวได้ อ่าถ้ายกถ้าถ้ามีอีกวงหนึ่งก็ยกได้เลยนะครับมันเบามากนะครับแต่เบาแล้วมันไม่ได้เปราะเหมือนไม้ลำปอนะพี่อ่าเบาแล้วแข็งนะครับก็ต้องเล่น Cosmis นะครับถามว่าแข็งแค่ไหนอันนี้พี่ต้องไปติดตามอย่างหน้าเพจเขาดูนะครับเพราะว่าเขามีการันตีเรื่องการรับน้ำหนักการกระแทกอยู่นะครับก็มีคลิปวิดีโอใน YouTube ด้วยก็ลองไป search หากันดูนะครับสีนะครับก็จะมีอยู่หลายสีนะครับพี่ก็ลองติดต่อเข้ามาดูนะครับอ่าอย่างร้านเราเนี่ยก็เคยสั่งมาหลายสีมากนะครับไม่ว่าจะเป็นสีไทเทเนียมนะครับสีดำท้องแดงหน้าเงานะครับดำเงาอ่าแล้วก็ท้องดำนะครับหรือจะเป็นดำสีฟ้าก็มีนะครับอ่าแต่ว่า ในชุดนี้โปรผมมาขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย เนี่ยปกติเราไม่ได้ถึงนี้นะครับอ่ะเพราะตัวนี้ราคาค่อนข้างจะสูง นวัตกรรมการผลิตแบบใหม่เนี่ยต้นทุนการผลิตค่อนข้างสูงนะครับเพราะฉะนั้น หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย พี่ไม่ได้เห็นที่อื่นแน่นอน มีที่นี่ที่เดียวแล้วก็เหลือแค่ชุดเดียว อันนี้เอามาให้สำหรับผู้ที่จะครอบครองนะครับก็จะมีแค่คนเดียวนะครับเพราะว่ามันมีแค่ชุดเดียว หมดแล้วหมดเลยรุ่นอื่นมีรุ่นนี้มีต่ออ่าแต่ว่าจะไม่ได้ขายราคานี้แล้ว เพราะชุดนี้เป็นชุดสุดท้ายที่มาจัดโปรให้ อันนี้เอาใจลูกค้าทุกๆคนเลยนะครับภายในเดือนนี้ก็รีบมาจัดนะหรือใครยังไม่พร้อมอ่าแต่ว่าอยากได้ชุดนี้จองไว้ก่อนได้นะครับจองก็อาจจะโอนมัดจำมาในส่วนหนึ่งนะครับไม่มากนะครับแต่ว่าโอนมัดจำมาแล้วพี่ก็สามารถระบุได้ว่าพี่จะเปลี่ยนในเดือนไหนวันเวลาวันที่เท่าไหร่นะครับหรืออาจจะประมาณก็ได้ยังไม่ชัวร์นะครับขอเก็บเงินก่อนสักนิดอ่ะได้นะครับพี่จองไว้เดี๋ยวราคานี้ให้พี่ยาวๆ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย ที่นี่ที่เดียวไม่มีที่อื่นขายนะครับสีด้านหลังผมนะครับอันนี้มีหลายแบบหลายสไตล์มากนะครับไม่ว่าจะเป็นขอบสิบห้าและขอบสิบเจ็ดนะครับมีทุกสีบางสีเนี่ยอาจจะหมดไปนะครับแต่ว่าสามารถสั่งผลิตกับผมได้นะครับอ่าบางที่ก็อาจจะบอกว่าอ่าหมดแล้วหมดเลยนะครับแต่เอาจริงๆเนี่ยที่นี่สั่งผลิตได้ขอแค่มีล้อดิบนะครับล้อดิบเราพร้อมตอนนี้นะครับสั่งผลิตได้เลย เจ็ดถึงสิบห้า วันได้ของนะครับสี Limited Edition ไม่เหมือนใครแน่นอนแล้วก็ไม่มีใครเหมือนมีแต่คนอยากได้นะครับเอาจริงเนี่ยมีคนใส่ที่ร้านไปแล้วหนึ่งชุดนะครับแล้วก็ตัวด้านหลังผมเนี่ยตอนนี้อ่าเมื่อกี้นะครับก็ใส่ไปแล้วหนึ่งชุดนะครับถ้าใครอยากดูตัวอย่างทักไลน์มาเดี๋ยวยะส่งตัวอย่างให้นะครับสำหรับชุดนี้ขอบสิบห้า สี่รูร้อย หมื่นสามพันเก้าร้อย ปกติจะเทียบกับงานทั่วไปนะครับอ่าอย่างงานไทยอลอยทั่วไปนะครับจะไม่ได้ถึงล้อ Cosmis NAYA พวกนี้จะไม่ถึงนะครับแต่ว่าเอาชุดนี้มาให้หนึ่งชุดครับพี่ใครทันก็ทันหรือใครมาดูคลิปย้อนหลังแล้วเพิ่งมาเจอสามารถทักมาสอบถามได้เผื่อยังไม่มีคนจองยังไม่มีเจ้าของผมก็จะให้พี่ในราคานี้ขอแค่พี่แคปหน้าจอไลฟ์สดนี้ไว้นะครับแล้วก็ส่งมาให้ผมผ่านทาง Line ไอ ดี นี้นะครับอ่าหรือ add ไลน์ตามเบอร์โทรได้เลยนะครับหรือรีบโทรจอง ศูนย์ เก้า ห้า แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด แปด แปด เอาราคานี้ไปเลย หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย พร้อมยางพร้อมน็อตพร้อมปลอกพร้อมคาลิปเปอร์แถมให้หมดจัดส่งใครอยู่ต่างจังหวัดเอาจริงเนี่ยจัดส่งเนี่ยผมจะกลายเป็นขาดทุนเลยเพราะว่าค่าจัดส่งค่อนข้างแพงแต่ว่าขาดทุนยอมไหมยอมครับพี่นะครับเพราะว่าเราจัดโปรชุดเดียวทั้งทีให้ลูกค้าต่างจังหวัดเนี่ยเอาใจไปเลยนะครับอ่ะก็ฝากพี่ๆด้วยนะครับสำหรับขอบสิบห้า Everest Premium นะครับวันนี้ขอตัวลาแล้วครับสวัสดีครับ
อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ